สวัสดีจ้า วันนี้เติมฝันและพี่ๆทีมงานจาก SKL พามาที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนเรศวร บ้านห้วยโศก จังหวัดเพชรบุรี จ๊ะเอ๋ทำอะไรกันอยู่นะ
พรวนดินอยู่ค่ะ
แล้วนี่กำลังจะไปไหนกันเอ่ย
กำลังจะเอาผักที่ปลูกได้ไปเก็บครับ
สยามคูโบต้าลีสซิ่งให้ความสำคัญกับการยกระดับคุณภาพชีวิตทางสังคมและชุมชนอย่างยั่งยืน เราจึงได้จัดทำโครงการ SKL ความสุขปลูกได้ เพื่อส่งมอบแปลงผัก และแผงโซลาร์เซลล์ให้กับน้องๆนักเรียนในถิ่นทุรกันดารเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตทางด้านโภชนาการของน้องๆนักเรียนให้ดีขึ้นอย่างยั่งยืน สำหรับโครงการ SKL ความสุขปลูกได้ เราเริ่มต้นโครงการตั้งแต่ปี พ.ศ. 2565 โดยเราได้มีการส่งมอบแปลงผักและแผงโซลาร์เซลล์ให้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน 6 แห่ง นักเรียนกว่า 1,000 คน อีกทั้งเรายังมีการสอนในเรื่องการทำบัญชีครัวเรือนให้กับน้องๆ สอนให้เขารู้ในเรื่องของการบันทึกรายรับ รายจ่าย การคำนวณเงินออม เพื่อเป็นพื้นฐานในการดำเนินชีวิตของน้องๆต่อไปในอนาคต
สวัสดีครับ ผมพันตำรวจตรีอำนาจสัมพันธ์ ครูใหญ่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนเรศวรบ้านห้วยโศก ขอขอบคุณสยามคูโบต้าลีสซิ่ง ที่ได้สนับสนุนแปลงเกษตร ระบบน้ำโซลาร์เซลล์และปศุสัตว์ให้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนเรศวรบ้านห้วยโศก ตามโครงการ SKL ความสุขปลูกได้ ซึ่งเป็นกิจกรรมดีๆ ที่ทางบริษัทได้ให้กับโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน นักเรียนได้มีโภชนาการที่ดี มีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรง และนักเรียนได้จะเกิดกระบวนการเรียนรู้ในการปลูกพืชผักสวนครัวนำความรู้ที่ได้ไปใช้กับชีวิตประจำวัน อนาคตขอให้มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ต่อไปครับ
ขอบคุณสยามคูโบต้าลีสซิ่งที่ทำให้พวกเรามีผักอร่อยๆ และสอนการออมเงินเพื่ออนาคตของพวกเรา ขอบคุณค่ะ